โบราณอันนี้มันเป็นของล้ำค่าของศรีสัตว์
ถามพระเบื้องต้นว่า
มาไหม
มีเตียง
ได้หน่อย โอเคค่อยๆลงไป ให้หน่อยตรงที่บิด
นี่ครับอย่างนี้นะ
ใช้ชื่อดัง
อย่างนี้โดนไปที่ นี่ก็จะมีหน่อยๆ
แล้วเขาส่วนใหญ่มานั่งทำสมาธิกันตรงนี้
ประจำ
ส่วนใหญ่นั่ง
ตรงเดียว
สมาธิตรงไหนตรงนี้จะเป็นยังไง
หมดเลยย้อยมา
น่าจะเป็นย้อย
อ๋อน่าจะย้อยลงมา
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ย
หายไปนานหรือยังครับเนี่ยรอยหักเลย
ประมาณคนลืออีแล้วเรายังไม่เกิดกันเลย เนี่ยพอขึ้นมาเงี้ยยังเอาไปอ่ะ
อ๋อ เอาไปเหรอ
ดูสิ น้ำมันตกลงมาจากนี้
จุดน้ำหยด
ก็ยังมีคนเอาไป
จุดน้ำหยดเลย
เนี่ยโยม โยมมันหักไปทำธรณีโยมมาในนี้โยม
ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้ครับ
ดู แล้วชาติของเขาที่ยังไม่โดนทุบนะฮะก็ฝากด้วยฝากญาติโยมที่มาเที่ยวทางวัดไม่ได้ห้ามทางสำนักไม่ได้ห้ามทางตัวพระอาจารย์เองก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าขอให้อนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้นะให้ลูกหลานได้
ค่อนข้างจะเสียหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะน่าเสียดายธรรมชาติมากซึ่งถ้าหากว่าเรา
นะโยมพี่ เราก็ไม่มีจิตใจที่จะไปเบียดเบียนทางอบตนะโยมนะต้อง
ช่วยกันอาจจะต้องประชาสัมพันธ์อาจจะต้อง
เข้าใจ
แจ้งให้ทราบว่าในพื้นที่เราเนี่ยถ้าใครจะเข้ามา รบกวนอย่าทำลายธรรมชาติคือเราไม่
ให้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ธรรมชาติของเขาเกิดมาอย่างเงี้ยเขาทำมาอย่างเงี้ยเรายังไม่เกิดกันเลยก็
พระชี้หน่อยก่อน
หักเลยนะ
นั่นเลยอ่ะหัก
ไม่ไปสัก